สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับคลิปนี้งานนี้ก็ยังอยู่กับ ทีมงาน SANY อยู่นะครับผม โอ้รถขุดสามคันแล้วฮะ ขุดดินส่งให้กันนะครับผม เพื่อจะเอาไปทำคันอยู่ตรงโน้นนะครับผมนู่น นะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาถ่ายมุมไกลๆนะฮะจะได้เห็นสามคัน ทำงานไปพร้อมๆกันเนาะ นะครับคันนี้ก็ขุดหน้าดินส่งมาแล้วก็ คันนี้ก็เอาดินขึ้นไป ให้พี่ใหญ่เขา อีกทีหนึ่งฮะอยู่ข้างบนนู้น นะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างล่างที่มันเหลือนะครับก็จะเอารถดำนะครับมา มาขนนะครับมันไกลนะครับผมแต่ถ้ามีมาอีกคันนึงก็น่าจะสบายอยู่ เพราะว่าอู้เขาทำงานกันไวมากครับ นี่เขามาทำกันหลายวันแล้วล่ะฮะแต่ว่าผมเพิ่งจะได้ลงมานะฮะจังหวะมันได้นะครับก็เลย จัดไปนะครับผมนี่ฮะ เขามากันได้สามสี่วันแล้วครับทีมงานนี้ก็เพิ่งจะมีเวลาได้มาถ่ายกันครับ คิดว่าหน้างานตรงนี้น่าจะอยู่กันอยู่หลายเดือนอยู่นะครับเป็นเดือนละมั้ง นะทำจนกว่าน้ำมันจะขึ้นมานะครับ เขาบีบแต่ทำไมอ่ะ เนี่ยฮะดูการส่งดินดิ ไปเดี๋ยวผมพาไปยืนถ่ายใกล้ๆหน่อยฮะ โอ้จ้วงเอาจ้วงเอาแต่ว่าผมอาจจะใช้เลนส์วายนะครับผมเพื่อจะได้เก็บภาพได้ได้สามคันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูก่อน อ่าได้อยู่ครับ ได้สามคันอยู่ นะดูการทำงาน โอ้เขาทำงานกันไวมาก <laughs> ฟุบฟับฟุบฟับเลย นะไม่รู้หมุนไปข้างไหนเป็นข้างไหนเลย <laughs> คนดูนะไหมเอ้ยคนขับไม่เป็นไรนะแต่คนดูนี่เวียนหัวแล้วหลายคันเหลือเกิน ดูนะคันนู้นสวยเลย SANY SY สองหนึ่งห้า C ตัวนู้นตูดไม่เหมือนใครเลยอ่ะ น่าจะคนละทรงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเลย นะ เหมือนมีไฟท้ายด้วย ไฟท้ายปลอมนะ นะไวมากโอ้ย นี่สองคันนี้รุ่นเดียวกันครับ โอ้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับรถแมคโครนี่ แต่ว่ามาถ่ายมาถ่ายแล้วมันก็โอ้โหน่าดูเนาะ ดูเนี่ยทำงานอย่างนี้ ไอ้คันเดียวไม่เท่าไหร่นะสามคันนะสิ โอ้เข้าท่าเข้าท่านะ เอาฮะจ้วงเอาจ้วงเอาเลย คันใหญ่นั่นไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนสองคันนี้ฮะรูปร่าง น่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่าเนาะ สองหนึ่งห้า ซี เป็นรถจีนนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูความลึกของป๋าเขาขุดหน่อยครับว่าเขาขุดลึกแค่ไหนเนาะ น่าจะมี สี่เมตรแล้วฮะดูแล้ว โอ้ไวมากไวมาก แป๊บเดียวฮะ เออลงไปข้างล่างน่า น่าจะดินเหนียว อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นขี้เลน มันเป็นร่องน้ำครับตรงนี้ โอ้ขุดได้ไวมากครับ จ้วงเอาจ้วงเอาเลย เนี่ยครับน้ำไหลเลย มือยาวมากเลยเนาะ เนี่ย เขาบอกว่ามือยาวสาวได้สาวเอา โอ้น่าดู เออต่างคนต่างทำแล้วมือมือ มือจะเกี่ยวกันอยู่แล้ว โอ้สุดยอดสุดยอด เป็นครั้งแรกของช่องผมเลยนะครับที่ได้มาถ่ายรถขุดแบบ เป็นจริงๆจังๆเป็นกลายเป็นงานเนาะหลายๆคันอย่างนี้เนาะ โอ้คล่องตัวดีมากเลยครับ SANY ก็ อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหนฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ